ครับก็ขออรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะครับ วันนี้ นะเช้าของ วันเสาร์นะครับ วัน ที่ ยี่สิบ นะครับ เดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ อองค์การบริหารส่วนตำบลชัยบุรีนะครับ ก็ได้นำคณะ ทัศนศึกษาดูงานนะครับหนึ่งบัสสี่สิบห้าท่านนะครับ นะมาเข้ารับการ ดูงานนะครับ อยู่ที่นี่เลยนะครับ ศูนย์ฝึกอาชีพ ฝึกทอผ้านะครับนะอบรมกลุ่มทอผ้า เขาเต่านะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นะซึ่งเราเองก็ได้เข้ามาถึงนี่นะครับในในช่วงภาคเช้าๆนะครับของวันวันเสาร์นะครับนะซึ่งเป็นกำหนดการสุดท้ายนะครับของทาง อองค์การบริหารส่วนตำบลชัยบุรีนะครับ นะซึ่งเป็นกลุ่มอาชีพ นะครับที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทอผ้า
มรสุมในช่วงพฤศจิกาเดือนกุมภาเป็นช่วงที่คลื่นใหญ่ลมแรงชาวเรือไม่สามารถออกเรือหาปลาได้พระองค์ท่านเสด็จมาที่นี่ตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้ายเนี่ยทั้งหมด
นะครับ นี่เลยนะครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้งเนี่ยค่ะ ก็มาเห็นว่าชาวบ้านเนี่ย นั่งผิงไฟ ในช่วงมรสุมนั่งผิงไฟพระองค์ท่านก็มีแนวคิดว่าน่าจะมีอาชีพเสริมให้กับแม่บ้านในชุมชน สามารถเอาเงินส่วนนี้ไปหล่อเลี้ยงครอบครัวได้ในช่วงที่เกิดมรสุม ก็จัดตั้งโครงการนี้ก็เอาครูจากครูบัวราชบุรีมาสอน สมัยนั้นจะมีการเรียนการสอนที่ใต้ถุนวัดเขาเต่า พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งกี่นี้เป็นกี่พระราชทานรุ่นแรกนะคะ อันนี้เป็นกี่พระราชทานตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์เจ็ด นะคะ สมัยนั้นจะเรียนอยู่ใต้ถุนวัดเขาเต่า แต่พอปีพศ สองพันห้าร้อยแปด คุณครูประเสริฐเดชนันท์เจียมกิจยอดย้อย ก็ทูลเกล้าถวายที่ผืนนี้ ให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์ท่านก็สร้างอาคารนี้เกิดขึ้น อันนี้เป็นอาคารเดิมนะคะ ตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์แปด อาคารเดิมทั้งหมด แต่ว่าพอยุคสมัยเปลี่ยนไป เอ่อมันชำรุดผุพังเราก็เลยต้องทำเป็นเปลี่ยนด้านข้างอย่างเดียว แต่โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยค่ะ พอปีพศ
ครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้ามาใหม่ๆนะครับก็ได้รับการ
สองพันห้าร้อยเก้า พระองค์ท่านก็ ย้ายนักเรียนทุกคนที่วัด
บรรยายจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
มาเรียนที่นี่ สมัยนั้นจะมีนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบคนเกือบสามสิบคน ตั้งแต่อายุ สิบหก สมัยแม่รุ่นแม่กับรุ่นป้าอีกคนเดี๋ยวจะไปเจอนะคะ เป็นป้านักเรียนรุ่นแรกกับแม่อีกคนกับแม่แม่หน่อยเอง ค่ะ ก็ทำตั้งแต่อายุ สิบห้า สิบหก ทำกันมาแต่ว่าด้วยด้วยว่า ไม่มีไม่มีคือต้องมีครูมาสอนอะ แต่ไม่มีพ่อแม่หรือญาติพี่น้องในการที่จะ ให้เสริมความรู้เรื่องการทอผ้าได้ มันก็เลยเกิดอุปสรรค เกิดอุปสรรคในการที่จะต่อยอดต่อ มันก็เลยต้องปิดตัวลงเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปิดไปเก้าปี แล้วถึงมีการฟื้นฟูครั้งที่สองเมื่อปี สองห้าสี่ห้า แล้วก็มีการพัฒนาแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ยเราก็ได้ ผ้าที่ที่แขวนเนี่ยค่ะ เป็นผ้าที่นักเรียนทุกคนได้มีการเรียนการการการสอน โดยเราเราพัฒนา พัฒนาจากการที่เราอะ จากจากตัวเราเนี่ยไปที่ไปเปิดไปงานไปไปขายเมืองทอง โอท็อปครั้งแรกเมื่อปีสองห้าสี่หก อันนั้นคือเราได้ไปเห็นเห็นผ้าทุกจังหวัดเลย ในทางอีสานทางเหนือโอ้โหผ้าก็สวยมากในความรู้สึกของเราว่าผ้าสวยมากแล้วก็ผ้าแต่ละที่เนี่ยมีมีเสน่ห์ของผ้าแต่ละจังหวัดมีวัฒนธรรมของแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันเราก็เลยจะมาสร้างอัตลักษณ์ของตัวเราเอง โดยทำเป็นผ้าขาวม้าเก้าเส้น ก็คือที่โชว์อยู่ทั้งหมดจะขึ้นด้วยลายอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราพุ่มต้องขึ้นเก้าเส้น
เก้าเส้นเป็นหลัก
เพราะเราน้อมรำลึกถึงมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า คือจากอาชีพเสริมที่พระองค์ให้จนถึงอาชีพหลักณปัจจุบัน
ต้องใช้เก้าเส้นเป็นหลักเลย
ใช่ค่ะแต่ก็บางบางอย่างเราก็จะมีแบบถ้าทำเป็นตาใหญ่ๆเราก็จะมีเป็นทางเลือกให้กับลูกค้ามากขึ้น จะเป็นตาเล็กตาใหญ่ถ้าอย่างเงี้ย อย่างนี้คือเราจะขึ้นด้วยลายอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราจะขึ้นเก้าเส้นสลับสีเก้าเส้นสลับสี ค่ะ อันนี้คือเป็นผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ ส่วนผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือผ้ายกดอกลายเต่าซึ่งเป็นการทอแบบยกหกขาเหยียบ พันยก หกขาเหยียบเป็นลายเต่าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่และตราประจำจังหวัดด้วย เดี๋ยวเข้าไปจะไปเจอน้องผู้หญิงที่ทอผ้าลายเต่าค่ะ ก็เดี๋ยวพอคร่าวๆแล้วก็นี่เป็นนิทรรศการรายละเอียดทั้งหมดที่พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าสร้างให้กับคนในชุมชนเขาเต่า ค่ะมีทั้งวัดโรงเรียน อาชีพแล้วก็อ่างเก็บน้ำซึ่งที่เนี่ยไม่มีน้ำใช้ พระองค์ก็ทำเขาเรียกว่าทุ่งตะกาศค่ะเปลี่ยนจากน้ำก่อยให้เป็นน้ำจืดเพราะว่าเป็นน้ำที่ทะเลน้ำทะเลท่วมอยู่ แล้วน้ำจากภูเขาลงมาผสมกันเป็นน้ำกร่อยก็เลยทำให้เป็นน้ำที่ชาวบ้านได้ใช้ ในปัจจุบัน
นี่ก็คือในส่วนของ โครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนภูมิพลอดุลยเดชนะครับได้ ทรงเมตตานะครับใน การ สร้างกลุ่มอาชีพ เขาเต่าขึ้นมานะครับ นะซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราก็ได้ดำเนินการนำเรียนประวัติแล้วก็คร่าวๆนะครับในส่วนของ กิจกรรมของกลุ่มทอผ้าแห่งนี้นะครับ นะ ซึ่งก็ เดี๋ยวเราจะไปเดินชมข้างในไปพร้อมๆกันนะครับนี่ก็คือกี่ทอผ้ารุ่นแรกๆนะครับของ ทาง กลุ่มอาชีพนะครับเราก็ยังใช้ประโยชน์อยู่ นะครับในการดำเนินงานฝึกอาชีพนะครับ นะฮะ จะเป็นการทอมือแบบโบราณนะครับ ซึ่งก็จะมี น้องๆนะครับนักศึกษา ผู้ที่สนใจนะครับเข้ามา ร่วมฝึกอาชีพกัน อยู่ไม่ขาดนะครับ อ่านี่ก็คือ ในส่วนของการทอผ้า ที่หาดูได้ยากอยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหมฮะ นะท่านใดที่ไม่เคยเห็นในส่วนของการทอผ้าลายสวยๆแบบนี้นะครับนี่ก็คือเบื้องหลัง กลุ่มสตรีทอผ้าเขาเต่าครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นะฮะการทอ นะไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะครับแต่ว่าใช้เทคนิคแล้วก็ความสามารถเฉพาะบุคคล นะผ่านประสบการณ์นะครับนี่เห็นไหมฮะ นะกว่าจะได้ เส้นใย แต่ละเส้นแต่ละผืน นะครับไม่ได้ง่ายๆนะครับในการ ทำนะฮะ นี่ก็คือเจ้าที่ที่กำลังขมักเขม้นในการทอผ้าครับ ซึ่งลายที่ใช้นะครับก็จะเป็นลาย นะครับน่าจะมีความเป็นมานะฮะเพราะว่า แต่ละเขาเรียกว่าแต่ละเครื่องนะ ไม่ทราบว่าแอดมินบรรยายถูกหรือไม่นะครับเขาเรียกว่าเป็นเป็นตัวหรือเป็นอะไรก็ไม่ทราบนะครับก็จะมีลายแบบเดียวกันครับ นะฮะ การทอก็ ต่างคนต่างทำงานนะครับจะได้ยินเสียงทอไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฝ่ายชายก็มีนะครับนี่เห็นไหมโอ้โหนะ เนี่ยหนุ่มน้อยนี่ไม่ธรรมดานะครับ นี่ ไม่ใช่เฉพาะสตรีนะครับนี่ นะทางโน้นก็มีเห็นไหมครับ นะคล่องแคล่วนะครับ นี่ เห็นไหม นะข้างล่างก็ จะใช้เท้านะในการบังคับ ตัวกี่นะครับแล้วก็ นะจะมี เขาเรียกว่าอวัยวะทุกส่วนนะครับนี่ ต้องประสานงานกันอย่างดีนะครับเห็นไหมครับ นะกว่าจะได้ ผ้าแล้วก็ มี ลวดลายขึ้นมานี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นะก็ขอชื่นชมนะครับในส่วนของผ้าไทย นะที่บ้านเขาเต่าแห่งนี้นะครับ นะแต่ละท่านก็ขมักเขม้นในการ ทอผ้านะครับแล้วก็ได้เมตตาให้เราได้มา ดูนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ นะฮะเป็นเครื่องจักร นะที่มีคนนะฮะเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับ นะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นเส้นด้ายหรืออะไรต่างๆนะครับก็ ล้วนแล้วแต่ทำมือทั้งหมดนะครับนี่คณะศึกษาดูงานของเรา ก็ตั้งหน้าตั้งตาดูนะครับเพราะว่าบ้านเราไม่มีนะไม่มีให้เห็นแล้ว นะครับ นะฮะ นะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับ ก็มีประมาณสิบ สิบกว่าตัวนะครับ เห็นไหมฮะ นี่หนุ่มน้อยคนนี้ไม่ธรรมดานะ แหมนะลีลาสุดยอด นะนี่ก็อีกท่านหนึ่งนะครับนี่ นะที่ขมักเขม้น นะทำผ้าลายนี้นะฮะ นะส่วนท่านนี้ทำลายสี อ่า เป็น ลายพระราชทานแน่นอนนะฮะตัวนี้โอ้โหนะ ละเอียดมากเลยครับ การทำงานของเขา ไม่ว่าจะเป็นด้านล่างนะ นี่ก็คือ จำพวกด้ายอะไรต่างๆนะครับ ความชำนาญนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นะมือซ้ายนี่ก็ต้องแบบนี้เลยนะครับเป็นจังหวะมือขวานี่ก็สอดกระสวยเข้าไป นะครับ นะ ดูกระสวยนี่วิ่งยังกับลูกปืนนะครับนี่ดูดิ นะฮะ นี่ก็คือกระสวยก็วิ่งในรางนะครับ นะวิ่งเข้าวิ่งออก แทนการสอดกระสวยนะฮะ ในที่ภาคอีสานก็จะเป็นการสอดทีละ ก็เรียกว่าทีละครั้งละครั้งนะแต่นี่เป็นรางครับ นะไม่ธรรมดานะครับ ความชำนาญเราก็ไม่อยากจะรบกวนเขานะ นะครับก็เป็นกำลังใจในส่วนตรงนี้นะครับในการชมผลงานของพี่น้อง นะ เขาเต่าของเรา นะถ้าเกิดว่ามากันทุกคนนะฮะก็น่าจะเต็ม นะฮะ อืม
ลายเต่า ลายเอกลักษณ์
นี่คือลายอะไรครับนี่
ลายลายเต่า
อ๋อ ลายเต่า
อ่าลายที่วิทยากรบอกว่าเป็นลายเอกลักษณ์ของ
อ๋อที่นี่เลยเนาะ
กลุ่มทอผ้าเนี่ยค่ะ
โอเคนะครับ แหม เนี่ยกระสวยนี่วิ่งแบบนี้เลยนะครับนะ นะเหมือนกับการบรรจุลูกปืนนะครับ นะไม่ต้องไม่ต้องก็เรียกว่าไม่ต้องสอดกระสวย
เส้นเป็นเส้น
นะใช้ตัวนี้เป็นตัวส่งเลยนะครับ วิ่งเข้าวิ่งออก
หมดแล้วเปลี่ยนได้ไหม
นะครับ
เวลาเหยียบของแต่ละลายก็จะเหยียบไม่เหมือนกัน เขาจะมีตัวเลขของแต่ละลายอะค่ะ
อ๋อ
เวลาไปขึ้นอีกทีก็จะมีตัวเลขอยู่
อ๋อประสาทตาทั้งประสาทอะไรทุกอย่าง
ใช่เวลาเวลาเหยียบเราก็ต้องท่องเราก็ต้องท่อง
กดกี่กระติกอ๋อ
ต้องต้องดูตรงมุมนี้ด้วยใช่ไหมครับขึ้นขึ้นตามลายอย่างเงี้ย
แล้ว
ใช่ค่ะวิธีการเหยียบ
เวลาเหยียบกี่กระตุกก็ต้องแบบ
ถ้าเหยียบถ้าเหยียบผิดอ่า
ต้องตามลายด้วย
ถ้าเหยียบผิดปุ๊บลายหน้าผ้าก็จะเพี้ยนไปเลย
ถ้าถ้าเพี้ยนนี้ต้องทำยังไงครับต้อง
ล้อออกอย่างเดียว
อ๋อต้องล้อทั้งทั้ง
ดึงออก
เลาะเลาะออกทั้ง
แถบเลย
ดึงอ่าดึงตรงที่เราทอผิดอะค่ะ
แถบเลย ถ้าปิดถ้าปิดสามรอบก็เอาออกสามรอบเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ เพราะลายมันจะเพี้ยนไปเลย
ต้องต้องต้องสมาธินิ่งมากเลย
ก็เรียกได้ว่าต้อง ต้องเก่งนะแล้วก็ม
เพราะพอเราทอเราทออันนี้ใช่ไหมคะเราจำเลขตัวนี้
ีสมาธิในการทำ
พอเวลามีออเดอร์กี่ไหนเราไปขึ้นอีกกี่หนึ่งแล้วเราต้องไปนั่งท่องตัวเลขของอีกอีกลายหนึ่งแบบเนี้ยมันก็จะงงๆหน่อย
ต้องต้องท่องท่องลายว่า
ใช่ค่ะวิธีการเหยียบก็จะไม่เหมือนกัน
แต่ละ
อย่างหนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้ามันไม่ได้เหยียบเรียงนะคะมันเหยียบแบบ
อืม
อ๋อ
สลับ
หมุนจังหวะต้องให้ถูกเลขถูกอะไรจังหวะของของลาย
ใช่ ใช่ อ่าสิ่งสำคัญคือตัวนี้การการเก็บตะกอค่ะเหยียบ ตัวเนี้ยคือผิดไม่ได้ถ้าผิดเราต้องรื้อใหม่
หมายว่าเราเราต้องต้องละเอียดตั้งแต่แต่สอดตะกอเลย
อืม
อันนี้อันนี้วิธีการเก็บตะกอ
เอาละคะ เก็บตะกอ
เนี่ยเก็บตัวนี้เสร็จก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์กว่าจะได้ทอ
เรียกได้ว่าแหมกว่าจะได้แต่ละผืนไม่ธรรมดาเนาะ
ใช่ค่ะ
นะต้องมีต้องมีสมาธิด้วยถ้างั้นคุยกันไม่ได้เลยทีนี้นะ <laughs> โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับนะครับนะทั้งเท้าทั้งมือซ้ายมือขวาสายตานะครับเรียกได้ว่าทุกส่วนนะครับนะต้องบรรจงลายออกมาให้สวยงามแล้วก็ถูกต้องนะครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
นะเพราะว่าลวดลายแต่ละลวดลายเนี่ยนะครับเขาจะมีออเดอร์เขาแล้วก็เขาก็จะมี เอกลักษณ์ของเขานะครับเห็นไหมฮะ นี่ อ่ะวันนี้นะครับเราเองก็ได้มาเห็น กลุ่มอาชีพนะครับแล้วก็นี่ก็คือโครงสร้างนะครับในส่วนของ กลุ่มนะครับ นะเป็น วิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านเขาเต่านะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับนี่ก็มีท่านประธานนะฮะ อ่าแล้วก็จะมีคณะกรรมการ นะครับก็เป็นปกตินะครับในส่วนของการจัดโครงสร้างขององค์กรนะครับ
กี่ตัวแรก
นะซึ่ง นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้า พระบาท สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนะครับมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ทรงพระราชทานเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับเป็นกี่ตัวแรกของ กลุ่มนี้เลยนะครับเนี่ยนะ นะก็ได้มาตั้งโชว์ให้พี่น้องได้เห็นนะครับ นี่ก็คือส่วน ประวัตินะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคิดว่าน่าจะมีในส่วนของเว็บไซต์ของทางกลุ่มนะครับที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทางคณะของเราก็นะฮะได้เข้ามา ศึกษาดูงานนะครับ นะซึ่งเราเองก็คาดหวังนะครับว่า ในเขตตำบลชัยบุรีของเรานะครับก็คงจะมีพี่น้องนะ ที่จะรวมกลุ่มนะครับในการสร้างอาชีพนะครับนะประเภทในส่วนของ กลุ่มอาชีพตรงนี้นะครับ นะก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนนะครับว่าจะให้ความสนใจ นะครับหรือนะครับสืบสานงานทอผ้าของชุมชนได้มากน้อยขนาดไหน แต่ชุมชนเขาเต่าเนี่ยนะครับเป็นชุมชนที่ ได้รับในส่วนของพระมหากรุณาธิคุณนะครับ อ๋ออ่ะเดี๋ยวนี่ก็คือ โฉนดที่ดินนะครับ นะซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับได้ทรงพระราชทานให้กับกลุ่มนะครับเห็นไหมฮะ นี่ก็คือโฉนด แล้วก็เป็นที่ตั้งของ ในส่วนของกลุ่มกลุ่มนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ นะฮะผ้าลายต่างๆที่จัดโชว์นะครับก็น่าจะมีประวัติความเป็นมานะครับแล้วก็เป็นผลงานของทางทางกลุ่มนะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้ก็เป็นโครงการเกี่ยวกับเรื่องของพระราชดำรินะครับเห็นไหม นะครับเป็นทอผ้าด้วยมือนะฮะ ประกาศนียบัตรให้กับกลุ่มเขาเต่านะครับ นะก็ดีใจนะกับกลุ่มนะ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับ อ่าก็ไม่ไกลจากหัวหินนะฮะกลุ่มนี้ นะอยู่ติดกับถนนใหญ่ไม่ไม่ไกล นะครับเข้ามาก็ง่าย นะครับ นะในส่วนของผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆก็มีให้เห็นนะครับ นะครับจะมีกลุ่มแม่บ้านอ่ะเดี๋ยวเราจะจัดหาจัดซื้อทีหลังนะครับ ขอชมซะก่อน อืมอันนี้เป็นในส่วนของโซน นะครับที่จะให้ทางนักท่องเที่ยวนะครับนะได้เข้ามาเลือกชม แล้วก็ จัดซื้อหาไปนะครับ นะ นี่
สู้เกียร์แล้วเนาะ อุ้ยเป็นนุ่งกางเกงหลายเขา
นี่ก็เป็นลายลายสก๊อตนะ
งัวสองตัว โอ้ยตาย
เออสวยนะพี่สุขีนะ
โอ้ยงัวพะนะบ่ไล่ซะโอ
นะเอาเอาไปเอาไป เอ่อฟ้อนเต้นบุญบั้งไฟดิโหนั่นคนมองเลยนะนี่นะฮะ
โน โน
ไม่ธรรมดานะฮะลายแบบนี้นี่
โนหลาย
คนทั้งสนามมองแน่นอนเลยนะฮะ
มันมีของผู้ชายบ่เนี่ย
มีค่ะมีค่ะ
เออ
อ๋อไปใส่บุญบั้งไฟอ่ะ
ได้การ
นะครับนะท่านที่ชอบผ้าทอมือนะครับเห็นไหม นะฮะ นี่คณะของเรานี่ก็ โอ้โหนะท่านสบตสวยไหมครับ
สวยค่ะ
สวยเนาะ เห็นไหมฮะจัดสักตัวดีไหมนี่บุญบั้งไฟนี่
เออ
อ่านะฮะชุดนี้ นะครับนะเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือนะฮะที่เห็นอ่าไปต้นคลิปนั่นแหละก็คือในส่วนของนี่เลยเป็นผลงานนะฮะ นะที่กลุ่มแม่บ้านเขาได้นำมาแสดงแล้วก็จำหน่ายให้กับพี่น้องนักท่องเที่ยวครับที่เข้ามาชมนะฮะ เป็นไงท่านนายกสวยไหมฮะ
สวยค่ะ
อ่านะอยู่อยู่กับคนสวยยังไงก็สวยนะ
ค่ะ
นะฮะจัดสักจัดสักหน่อยนะท่านนะเป็นไงท่านดูแล้ว
ค่ะ อ๋อดูแล้วก็ก็ขอชื่นชมนะคะเพราะว่ามันเป็นงานฝีมือล้วนๆนะคะ
กลุ่มนี้ ครับ
ค่ะเพราะว่ามาดูแล้วมันก็เป็นแบบผ้าฝ้ายนะคะแต่ว่าการผลิตเนี่ย
อืม
ยากเหมือนกันนะคะ
มาตรฐานมากเลยเนาะ
ต้องมีความรู้ใช่ค่ะ
นะครับ
นะคะคือเป็นถามและเป็นอ่าผลิตภัณฑ์ที่เขาส่งออกระดับประเทศเลยนะคะค่ะเดี๋ยวนี้กำลังที่เขาทำอยู่นะเขาส่ง
อ๋อ
ส่ง King Power
แสดงว่ามีมีออเดอร์ไปแล้วเนาะ
ค่ะค่ะมีออเดอร์ค่ะเขาทำตามออเดอร์นะคะ
อืม ครับ
ผ้าแต่ละผืนดูราคานะคะก็ไม่น้อยนะเพราะว่ามัน
ครับ
เป็นงานฝีมือนะคะไม่ใช่ใช้เครื่องจักรค่ะฝีมือคนล้วนๆไม่ธรรมดาค่ะ
ครับ ครับถ้าถ้าเข้าถึง King Power ได้แล้วก็แสดงว่ามาตรฐานแล้วล่ะครับ มาตรฐานสูงมากมายอันนี้คืออะไรครับท่านนี่
อันนี้ผ้าคลุมไหล่ค่ะ
อ๋อสีสันสวยงามครับ
สวยนะคะ ค่ะสวยงามค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากกลุ่มหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงตัวนี้
ค่ะ ค่ะนี่แหละจากนี่แหละค่ะ
อ๋อจากกลุ่มเลยใช่ไหมฮะอ๋อแสดงว่าเป็นของกลุ่มนี้โดยโดยเฉพาะเลย
จากกลุ่มเลยค่ะ ค่ะ เนี่ยที่เราเห็นทั้งนั้นอ่ะเป็นของจากกลุ่มที่เกี่ยวกับผ้านะคะ
อื มครับครับ
ของกลุ่มทั้งนั้นเลย
เป็นผ้าย้อมใช่ไหมตัวนี้
ค่ะ พี่เลยให้อาผอวันซื้อผ้าขาวม้าไปผืนหนึ่งเปิดงานผู้ว่านะ
อืม โอ้ครับครับครับ
จ้ะ อ่านี่พอดีเลยจะได้บอกเพื่อนว่าเป็นโครงการของ
ใช่ ใช่
อารเก้านะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบุญบั้งไฟเรา
ค่ะค่ะคุณบั้งไฟพี่ซื้อไปผืนหนึ่ง
นะครับนะฮะก็จะได้ใช้ตัวนี้ด้วย
ค่ะ
ครับเอาละครับนี่ก็คือท่านนายกบริษัทดวงส่งของเรานะครับก็ตื่นเต้นนะครับกับอ่า กับการชมในส่วนของกลุ่มนะครับนะแล้วก็ ลายผ้านะครับแล้วก็เนื้อผ้ารวมจะถึง การส่งออก นะฮะ นี่สองร้อยสิบเองนะครับนะ
สีไม่ตกนะ สีตกไหม อ่าวิธีการดูแลรักษานะคะ
ครับท่านนายกเองก็จะจัดสักผืนหนึ่งนะครับ
โอเค
นี่สองร้อยสิบบาทกับ
สองร้อยห้าสิบไม่แพง
นะอ่ากับกับความพยายามกับความเขาเรียกว่าความมีฝีมือของทางกลุ่มนะครับ
โชว์แล้วนะ
ครับนี่ก็คือบรรยากาศในบริเวณ ศูนย์นะครับนะจำหน่ายของกลุ่มเขาเต่านะครับ นะมีผลิตภัณฑ์มากมายนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเห็นไหมฮะ อ่าเป็นน้ำมันมะพร้าว นะฮะ อ่าแล้วก็เครื่องประทินผิว โอ้เยอะแยะมากมายนะครับ นะสบู่อะไรต่างๆก็มีนะครับพวกแป้ง นะครับแม้แต่นี่เลยนะฮะ เห็นไหมพวก ขี้ผึ้งน้ำหอมบาล์มอะไรต่างๆเนี่ยก็มี นะครับนะเป็นกระเป๋า โอจิปาถะนะฮะ นี่ดูไม่หมดกันเลยทีเดียวนะครับ นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ กลุ่มแม่บ้านเขาทำขึ้นมาน่าจะเป็นศูนย์รวมด้วยนะครับเห็นไหมกล่องทิชชู่ นะฮะล้วนแล้วแต่ handmade นะอันนี้ได้ว่าเห็นไหม ราคาก็ พอหยิบหาได้นะครับ เห็นไหม นะครับ ถ้าในส่วนของตำบลชัยบุรีของเรามีกลุ่มแบบนี้นะครับ เราก็สามารถสร้างอาชีพให้กับผู้ที่สนใจโดยเฉพาะสตรีนะก็ไม่จะไม่จำกัดเฉพาะสตรีนะ นะก็ ท้องถิ่นก็น่าจะมีส่วนนะครับในการ จัดสร้างศูนย์ให้นะหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมการตลาดอะไรให้ นะเพราะตำบลชัยบุรีของเราก็มีผู้มีฝีไม้ลายมือเยอะนะ นะแต่ว่าเราเองก็อาจจะไม่มีกลุ่มที่เป็นลักษณะเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งขนาดนี้นะครับ นะก็ยังกระจัดกระจายอยู่ตามหมู่บ้านชุมชนนะครับ นะถ้าเกิดว่าเอามารวมตัวกันแล้วก็สร้างศูนย์ศิลปาชีพให้หรือว่าอาคารอะไรต่างๆให้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีของพี่น้องชาวตำบลชัยบุรีนะครับ นะแต่ว่าจะเป็นไปได้ขนาดไหนนี่ก็ นะคงจะว่าอีกทีนึงนะครับนี่เห็นไหมบรรดาสาวๆนะสนใจในส่วนของผ้าขาวม้านะนี่ นะครับ เห็นไหม นะฮะเดี๋ยวเราก็จะเอาไป ใช้นะครับในส่วนของ บุญบั้งไฟของเราด้วยนะครับ เห็นไหมในส่วนตรงนั้นนะครับ นี่ จัดสักผืนไหมส้ม โอเคเลยเห็นไหมฮะ นะครับนี่ก็คือสนใจลายผ้านะครับ อ่ะโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะ <laughs> นะครับ นะส่วนมากจะเป็นสุภาพสตรีนะฮะ นะชอบแต่งตัวชอบ อ่าเขาเรียกว่า อ่าแต่งกายนะนะส่วนสุภาพบุรุษนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ <laughs> นะแม่บ้านหรือว่าสุภาพสตรีนี่จะชอบ ครับนี่ก็คือการมาดูนะครับแล้วก็ศึกษาความเป็นไปได้นะครับนะที่จะนำไป รวมกลุ่มอาชีพด้านหัตถกรรมนะครับให้กับทางพี่น้อง กลุ่มต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มสตรีนะฮะที่กระจัดกระจายอยู่ในเขตตำบลชัยบุรีของเราที่เห็นก็ต้องมีหนึ่งละที่ตั้งนะครับ นะต้องมีที่ตั้งให้นะครับแล้วก็มีอาคารมีเขาเรียกว่า ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของของบรรดา กลุ่มอาชีพสมาชิกนะครับเห็นไหมฮะไม่งั้นนี่ผลิตขึ้นมาก็ไม่มีที่จำหน่ายแต่ว่าทางกลุ่มเขาก็ส่ง นะครับส่ง King Power ส่งเขาเรียกว่ามีที่ส่งนะ นะฉะนั้นก็คือการตลาดของกลุ่มนี้เข้มแข็งมากนะครับ นะแล้วก็รองรับคณะ เขาเรียกว่าศึกษาดูงานนะครับมาสนับสนุนกิจกรรมอะไรต่างๆเห็นไหมครับ นะถ้าเราทำได้นะ นะถ้าเราทำได้ในบริบทของพี่น้องชาวตำบลชัยบุรีนะก็คิดว่าน่าจะเป็นการดี เห็นไหมท่านนายกเองก็ จัดซื้อไป นะครับ นะหลายผืนเหมือนกันนะครับ นะครับ นี่ ก็ให้เห็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอ ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับลา เอฟ ซี ทั้งหลายให้เห็นการมาดูงานของเราเช้านี้นะครับนะหนึ่งใน เขาเรียกว่าสถานที่ดูงานของเรามาตั้งแต่วันแรกนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการ กำจัดขยะเศรษฐกิจพอเพียงหมู่บ้านต้นแบบ นะครับที่อบต.กงธนูนะครับจังหวัดลพบุรี แล้วก็เมื่อวานนี้ก็นะฮะไปดู ในส่วนของ อะไรเมื่อวานเนี้ยนะ <laughs> ลืมเร็วจังเลยนะแอดมินเนี่ย นะครับเมื่อวานนี้เราก็ไปดูงาน อรอบหนึ่งนะครับเอ๊ะเมื่อวานนี้เราไปดูที่ไหนเมื่อวาน เมื่อวานเนี่ย ดูงานลืม <laughs> แหมนะ ท่านเลขาเมื่อวานนี้เราไปดูที่ไหนท่านเลขา เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานนี้เราอยู่อ่าท่ามะขาม
เออแม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมสนิทนะ อ่ะต้องขอบคุณท่านเลขามากมายเลยเมื่อวานนี้เราไปดูนะครับในส่วนของ อ่าศูนย์กสิกรรมธรรมชาติท่ามะขามจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแหมนะต้องขออภัยนะ อ่าเราเองไม่ไม่มีสคริปต์นะโดยเฉพาะแอดมินไม่มีสคริปต์นะ ก็ต้องขอบคุณนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรนะครับได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ อ่าเครื่องที่จะมาใช้สลับในการ ทำให้ ขยะรีไซเคิลโดยเฉพาะขยะประเภทถุงพลาสติกนะครับได้แปรสภาพเป็นเชื้อเพลิงนะครับซึ่งเราจะเอานวัตกรรมตัวนั้นแหละนะครับไปไปดำเนินการนะครับที่ ตำบลชัยบุรีของเรานะครับเห็นไหมฮะแล้วก็วันนี้นะก็ นะเป็นบรรยากาศของกลุ่มอาชีพที่ที่เราได้เห็นกันนะครับนะก็เป็นว่า คลิปนี้นะครับหรือว่าทริปนี้ของเรานะครับก็คง นะครับจะหมดนะครับในส่วนของการดูงานนะครับเรียกได้ว่า มาสามวันนี้ก็ได้ประมาณสักสามสถานที่หนักเขาเรียกว่าหลักๆนะครับ นะก็ขอ นะครับ ให้เห็นภาพบรรยากาศ การดูงานของพวกเรานะครับครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางท่านผู้บริหารท่านสมาชิกสภานะครับพนักงานแล้วก็ ตัวแทนชุมชนบางส่วนนะครับที่จะได้เห็นแล้วก็นำเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นนะครับไปประยุกต์ใช้ในเขตตำบลชัยบุรีของเราต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
สองร้อย